อันนี้เส้นขนมจีนสาวเฉิมนะครับ ใครสนใจสั่งทักสั่งได้นะ เบิ่งผักบุ้งยืดน้ำพี่น้อง งามงาม ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้อง มื้อนี้ได้นี่ฮะ ตำซั่วหนวดหมึกครับ หนวดหมึกยักษ์ครับ มาเลยครับ ทั้งไกลทั้งไกล ทั้ง สปป.ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง เมียนมา เอเชีย ยุโรป อเมริกา มากินด้วยกันพี่น้อง Xin chào anh em Việt Nam đến ăn สลัดหมี่ ตูหมึก với nhau มา บ่ว่าได้หยังนะพี่น้องนะ มื้อนี้บ่มีจวด เนี่ย อ่ะ อันนี้เส้นขนมจีนสาวเฉิมนะครับ ใครสนใจสั่งทักสั่งได้นะ ของอีสานบ้านสาวเฉิม หน่อไม้ก็แม่น น้ำปลาร้าก็แม่น แซ่บได้ เบิ่งผักบุ้งยืดน้ำพี่น้อง งามงาม ผักบุ้ง โดนๆ กินส้มตำเทื่อนึง ขออภัยด้วยครับ <laughs> ช้อนบ่มี ลืมเอาช้อนมา งอนหลำ งอนหลำ บ่อือบ่ได้พี่น้อง อร่อย บ่ได้เอาพริกมากินนำนะครับพี่น้อง เผ็ดสะใจดี ตำให้เผ็ดโลด เส้นต้มนานเกิน เนี่ย มา มาแซ่บๆ กัน โอ้ย หยด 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 <laughs> ไป นุ่มหนึบๆ กินง่ายๆ ว้าวเลย แซ่บ ควันออกหูพู้นแหละ ครับ มีแต่หน่วยใหญ่ เอาพริกมาตำ มันสิเผ็ดกว่ากินสดนะครับพี่น้อง กินแบบเม็ดบ่เผ็ดเท่าตำ แซ่บหลาย อากาศก็ฮ้อนๆ ขนาดเปิดพัดลมใส่เนี่ยพี่น้อง เผ็ด วันนี้เผ็ดมากพี่น้อง แต่ก็มักคือเก่า ว้าว สะใจ กรอบ กรอบแซ่บมาก เปลืองได้สู้ มา สุดท้ายแล้วสุดที่บ่เบิดดอก อีกหนวดหนึ่ง ดีเช็ดงอนหลังแซ่บหลาย โอ้ย มีแฮง อ่ะ เรียบร้อย อันนี้กินบ่เบิดนะครับ ขออภัยหลายๆ มื้อนี้ผมพอสิพี่น้องนะ มื้อหน้าสิหามื้อเด็ด มื้อเดียวแซ่บมากินให้เบิ่งใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย Ciao ciao, auf Wiedersehen, cảm ơn nhiều, love you all, love you เวียดนาม บ๊ายบาย Terima kasih banyak บ๊ายบาย love you. <laughs>